สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนราวินอินทา เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่2โรงเรียนบ้านลำภาศครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงรัตนันท์วงแป้นค่ะ เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนบ้านลำภาศสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 2 วันนี้พวกเราสองคนจะพาไปชมกระบวนการผลิตมะม่วงหนึบของโรงเรียนบ้านลำภาศกันค่ะ ไปกันเลย
เนื่องจากโรงเรียนบ้านลำภาศเป็นโรงเรียนที่น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาบูรณาการในการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เพื่อตอบสนองพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่ 10 ทั้ง 4 ด้าน คือมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำมีอาชีพ และเป็นพลเมืองดี ตอบสนองนโยบาย Learn to Earn ของกระทรวงศึกษาธิการของสพทและของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 2 ด้วยหมู่บ้านบ้านลำภาศส่วนใหญ่แล้ว ประชาชนมีอาชีพทำสวนมะม่วงส่งออกต่างประเทศ ทีนี้มะม่วงที่ตกเกรดเนี่ยก็นำมาขายภายในชุมชน โรงเรียนบ้านลำภาศจึงเล็งเห็นถึงปัญหาตรงนี้ แล้วก็ได้นำมะม่วงที่ตกเกรดเนี่ยมาแปรรูปพัฒนาต่อยอดให้เป็นมะม่วงหนึบ ของโรงเรียนบ้านลำภาศ เงินที่ได้จากการขายผลิตภัณฑ์ เราได้นำมาพัฒนากิจกรรมการจัดการเรียนการสอน พัฒนาอาคารสถานที่ แล้วก็เป็นทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่ยากจนเพื่อให้เขาสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างปกติ
สวัสดีครับ ผมนายเกียรติฐากูลดวงแก้ว หัวหน้ากลุ่มบริหารงานวิชาการ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนการทำมะม่วงหนึบ ได้บูรณาการตัวชี้วัด 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทย คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ สังคมศึกษา สุขศึกษา ศิลปะ การงานอาชีพ ภาษาต่างประเทศ และหลักสูตรท้องถิ่น เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา เป็นส่วนหนึ่งของฐานการเรียนรู้สถานศึกษาพอเพียงของเรา
สวัสดีครับ ผมคุณครูนันทิวัฒน์คุณคำนะครับครูโรงเรียนบ้านลำภาศผมได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการ ให้หาสูตรและวิธีการทำมะม่วงหนึบและนำมาสอนนักเรียน เพื่อนำไปประกอบอาชีพและได้ในอนาคต ส่วนตัวผมเองนั้นเป็นคนชอบทำอาหาร จึงสนุกและมีความสุขที่ได้ทำครับ จึงส่งต่อเจตนารมณ์ให้กับนักเรียน ต่อไปครับ
ขั้นตอนและวิธีการทำมีดังนี้ คัดเลือกมะม่วงแก้วขมิ้นจำนวน 10 กิโลกรัม นำมาปลอกเปลือกล้างน้ำหั่นเป็นชิ้นๆ จากนั้นนำมะม่วงไปกวนในกระทะใส่น้ำ เกลือ น้ำตาลทรายน้ำส้มสายชู และน้ำปูนใสเคี่ยวจนมะม่วงมีสีฉ่ำ จากนั้นนำไปตากแดดเป็นเวลา 2 วัน จึงนำมาบรรจุลงบรรจุภัณฑ์เพื่อทำการตลาดโฆษณาประชาสัมพันธ์ขายสินค้าต่อไป
พี่รู้สึกอย่างไรบ้างครับ
สนุกมากเลยค่ะ
ชอบไหมครับ
ชอบมากเลยค่ะ
พี่ได้เรียนรู้อะไรบ้างครับ
ได้รู้วิธีการทำ การคำนวณ การทำการตลาด การทำงานร่วมกับผู้อื่นด้วยครับ
พี่นำไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไรบ้างครับ
นำไปต่อยอดเป็นอาชีพในอนาคตได้ค่ะ